สวัสดีค่ะ
สร้างคันบ่อัน มืดก็บ่เฮ็ดเนาะ สร้างไง
ตามให้
เอาไฟที่เราลูกนั่นไฟหลอดนั่น ของสูบเหรอลูกของสูบอยู่ไส
มีอะไร มีครีมบ่
คีมอิหยัง
ครีมยังไงนั่นอีก
เอาคีมที่เธอดึงอันนั้นออกมาขึ้นเด้อยู่ไส
ดึงอยู่ไส
ดึงของออกจากล้อรถนั่น คีมขาแดงลาเอาไปใส่
ไม่รู้จัก
เอาบ่จักจังไดเป็นคนเอาอันนี้อยู่ เลือกมึงที่ละว่าเจ้าของเอาไปใส่
บ่เห็น หรือปากตายหมดเลย เหี้ยเลย โอ้ย นี่ไม่กินเหรอ มันเหนือ กินอะไร นั่นเนี่ย กูบอกว่าหยอดน้ำมันหยอดน้ำมันโนเสียกูกูดื่มเฮ็ดเองกูเป่าขี้ไปมันขันหยาเฮ้ยนี่
อันตีบโต๊ะโต๊ะได้เรียนช่างอยู่บ่
แม่งอยู่ในไทยยังไง ได้เรียนอยู่ไทยล้งยูทูบ
โอ
ผมสูบยาวกับผมถอดเสื้อ จะแม่นเพื่อน
คุณเขาเจ้าคุณสิไปซอยเขาเฮ็ดสมอ
เพื่อนผมเองครับเดี๋ยวเพื่อนครับ
ปีสองแน่เนาะแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเธออยู่ปีไหน
ฮะปีสอง
<laughs>
เรียนปีหนึ่งไม่เสือ
นั่นล่ะ
หาประสบการณ์ต้องทีมเนาะอืมหาประสบการณ์
ก็ การเรียนการเรียนเฮ็ดจังไดก็สร้างเด้อลูกเด้อเฮ็ดจังไดก็สร้างให้เฮาเรียนให้ได้
เดี๋ยวจะก่อน
มืดสำลาวแล้วเด้มืดแล้วมืดแล้ว
กูสูบยาวคนหนึ่งเอา
สร้าง
เรียนอยู่ นั่นนะให้กินปากตาย
ช่างเปลี่ยนยางรถ
ออกแม่ไม่กินเบิดเลย
ช่างปีสอง มันเป็นอย่างมันออกยากบ่
อืม
ใจเย็นใจเย็นช่าง
บ่หยอด บ่ได้หยอดน้ำมันสิออกเลย
น้ำมันคือของลุงบุญได้บ่อยู่กระติกใหญ่นั่นได้บ่
เดี๋ยวเย็นนะ
นั่นเด้กระติกอยู่ข้างหลังนั่นสองหน่วยผุนจะเอาลายไปได้น้ำมันนะ ตกติดก้นไว้มันก็ได้ตัว เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่ไปเอามันหยอดที่ละลูก
ผมสูบยาอยู่ กูบอกมึงแล้วหยอดน้ำมัน
เอาไปหยอดที่ละลูกนี่
เดี๋ยวเผามันห่อไปยิง มาตียิงเลย อุ้ยหล่อจะมันแข็ง
ไม่เอาไฟมาใหม่ทีเนี่ย
ไม่ใช่ลูก ลากันอยู่รถเขาไปทางไหนก็ได้ตัว
บอก ครับเลย พัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้างอไอ้บักฮาง โอ้ยงอมันใส่ไว้ได้อพังงอ
ซื้อไม่ตัวทำผม
โอ้
เหมือนเปี้ยเลย
ออกแล้วบ่
เข้ามาสีแมงปืดเลย
อืม
ปวดยาวมันจะปรับด้วยสัตว์นี่ โอ้โหมันเปิดก้อน
หยอดน้ำมันตีละลูก
เข้างอไอ้นี่
หน่อย
อ้าแม่ม
เข้างอไอ้จะว่ามันถอดบ่
เดี๋ยวนะ
พ่อโคตรบ่
เข้างอแล้วจะว่ามันถอดบ่จริง
หูใหญ่เลยบ่
ไงมึงกันใหญ่พุ่มปลา
เบิ่งนะ
หนึ่งสอง สาม สามหู มันเป็นเด็กเหงา
ข้าเกเด้อยู่มาเป็นใหม่
แบบมาแบบไม่เลยแบบ
แบมอ้ายบอกว่าหยัง
แบบ ย่างอยู่ดิ
นี่เด้แฟบคุณคุณ นี่นี่ นี่ นี่คุณ ไปล้างอยู่ใส่ลูก นี่ก๊อกน้ำก็มีนี่
Sorry, sorry.
นั่นเด้ก๊อก เดี๋ยวขวา คันบ่เห็นก๊อกน้ำหาเมื่อ บ้านแม่ปั่งนี่ก๊อกน้ำหลายที่สุด มีทุกจุด แม่ปั่งเฮ็ดเองอันนี้เองใส่เองสบาย มีเป็น บ่แม่นเป็นเจ้ากก๊อกพุ่นบ่ ใส่มือกดอย่างเดียวบ่ ถ้าหากเป็นร้านนี่เขามีอัน อิหยังเหรอที่หมุนหมุนเนาะ แม่นบ่
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เขาเห็นแนวนี้นะ
แต่ว่าตั้งร้านอันนี้ก็ดีเลย บ่ต้องตั้งหรอกแบบว่าซื้อของมาไว้ผู้ใดยางแบนยางหยังกะ เฮาบ่ได้ตั้งออกเป็นอันนี้ ใส่ตีนเป็นประโยชน์บ่ ตอนเราลงแนวนั้นคันเฮาก็ต้องระวังนำเด้เนาะสมมุติว่าไปกระแทกใส่ยางยางขาดอีกแม่นบ่ บ่ปิ้นหม้องใดตัว
ขึ้นขอบ
อาจารย์สอนนี่จำได้เบิดอยู่แม่นบ่
ทำได้เนาะ
ดีเดะล่ะ เราบ่ต้องไปจ้างผู้อื่นเฮ็ดเนาะ เราเรียนมาเราก็เอาความรู้เรามาเฮ็ด หม้อข้าว แม่น สเตอร์ก็บ่แม่นสิได้เปลี่ยนอีกแล้วบ่ลูก
แม่นแหละ
บีมเปลี่ยนเป็นแม่นบ่
โอ้เปลี่ยนเป็นเบิดแล้วแม่
สเตอร์จักบาท มื้ออื่นไปซื้อมาเปลี่ยนเด้อลูกเด้อ ข้าวเจ้า
งานเสร็จแล้วครับ
เก็บเครื่องมือให้หมดทุกชิ้นนะ เออ เก่ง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  นี่ล่ะเฮาเรียนมาเฮาก็ใส่ความรู้ของเฮา
จนหอดจะถุ่ม จนหอดถุ่มนึงเฮ็ดถึงเอามึงแหลก
เออเออเอออ้าวสำเร็จสำเร็จ อ่ะ แม่ปั่งให้ดูแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ